สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน จะไปหาลูกกับสามีที่ ชายหาดจ้ะนะ แล้วก็จะแวะทานอาหารเย็นกันเลย ร้านอาหาร มีหลายที่ทุกคน ช่วงนี้ก็จะคนเยอะหน่อย ไปหาลูกหาผัวที่ชายหาดกัน คนเขาก็ถ่ายรูปกันนะ ไม่ต้องอายเพื่อนๆ คนก็ยืนถ่ายรูปกันเต็ม คนก็เยอะอยู่นะ แต่ไม่เหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วคนเยอะเยอะทุกคน ปีนี้ยังถือว่า คนน้อย จอยชอบมาเที่ยวช่วงนี้แหละ เพราะว่าถ้าช่วงหน้าร้อนน่ะ คนจะเยอะมากที่เมืองเนี้ยทุกคนนะ หน้าร้อนใครเขาก็ มาเที่ยวกันนะเนาะ แต่หน้าหนาวเขาก็ไม่ค่อยเที่ยวกันหรอก ขนาดคนที่ประเทศนี้เขายังหนาวกัน เขาใส่โอ้โหผ้าพันคอถุงมือหมวกหมดแล้วเพื่อนๆ ตอนกลางคืนอ่ะ มันหนาวกลางคืนนี่มันหนาวก็หนาวจริงๆจ้ะ ดูตึก จะให้ดูตึกนะ ตึกราบ้านช่อง ไป นะ ไปเราก็จะ ไปกันต้องข้าม ถนนไปฝั่งนู้นเพื่อนๆ โรงแรมนั้นอะ เจ้าเดียวกับเจ้าที่จอยพักอยู่นะน่ะอันนั้นแต่นั้นน่ะเป็นตึกใหม่ น่ะสามตึกนะเป็นตึกใหม่น้องแอนเคยพาจอยมาช่วง ปีแรกเลยเพื่อนๆที่จอยได้มาเมืองเนี้ยก็จะไปพักที่โรงแรมตรงนู้นแหละ ทีนี้ก็เลยแบบ มันแพงขึ้น จากสามปีที่ที่แล้วนะเดี๋ยวนี้แพงมากเลย ฝรั่ง ที่แบบว่า มาจากอังกฤษที่ว่ามาพร้อมกับจอยเขาก็บ่นกันอยู่เขาก็เคยพักที่นั่นอ่ะ ตลอดพอสามปีหลังนี่ก็คือมันแพงราคามันแพงขึ้น นั่นแหละราคามันก็แพงขึ้นอ่ะตามข้าวของตามนู่นนะตามนี่แหละเพื่อนๆอะไรมันจะมาอยู่คงที่ตลอดนะ ไป ไปหา พระสวามี ไปว่ายน้ำตรงไหนไปนอนอาบแดดอยู่นะ พี่แอนดี้อ่ะ ลูกสาวก็ นอนอาบแดดหรือพากันไปเดินตรงไหนก็ไม่รู้แหละลูกก็เนาะ เราก็จะไปเดินกันจ้ะ ปอยชอบการที่แบบว่าถ้าไฟถ้าเขาปล่อยให้คนเดินนะรถจะวิ่งต้องหยุดอะ วงเวียน อันนู้นก็ท่าเรือ นะทุกคน โอ้โรงแรมที่จอยพักนู่นเห็นไหมตึกนั่นแหละเนี่ยเนี่ยโรงแรมที่จอยพักทุกคน ไป ทีนี้เราก็จะไปทะเลกันจ้ะ เดินไม่ไกลจ้ะจากทะจากเอโรงแรมที่จอยพักไปทะเล อันนั้นรูปปั้นนะคะ มีตุ๊กตุ๊กด้วยเห็นไหมเหมาไปไหนก็ได้อย่างเงี้ย ต้องรอให้เป็นลูกคนเขี้ยวเดิน รถมาไปไป ไปทีนี้ไปตามหา พี่แอนดี้ อยู่ตรงไหนของ ทะเลนี่แหละ อันนี้ร้านอาหาร จอยก็เคยมานั่งกินร้านนี้นะ ปีที่แล้ว ไปดูว่าพี่อะ พี่แอนดี้ต้องอยู่ตรงไหนสักที่นู่นไงเห็นอยู่เนอะ จอยเห็นสามีจอยแล้วเนอะยืนห่มผ้าขาวๆอยู่เนอะน้องไม้ก็ใส่เสื้อสีแดงอยู่เนอะ ไปทุกคน สามีจอยอยู่นู่น ไม่รู้หรอกว่าจอยมา ห่มผ้าอยู่นะพี่แอนดี้นู่น ห่มผ้าคุณหนูอยู่นะน้องไม้ เห็นไหมทุกคน นั่นแหละ คนเยอะนะวันเนี้ยเมื่อวานมันหนาวไงเมื่อวานเนี่ยจอยขึ้นเร็วเลยวันนี้มันยังอุ่นกว่าเมื่อวาน เมื่อวานยังอู้หนาว จนแบบว่า รีบขึ้นห้องเลยอันนี้ลมเริ่มมาแล้วทุกคน ไป สามีจอยไปดูกัน คนก็เยอะนะทุกคนนะ อันนี้ go get one for me go get one
When you get up to them, they're like
I know
proper big, aren't they?
it's a big they have to have fit in there but see Andy running run the toilet in there also
Oh, I went over there before, it's not.
No.
Uh,
ไปกลับไป Too windy now
what?
Too windy
Oh, now, now.
เออหนาวสิ วิน หนาวหนาวแล้วสิงบอก
Now, now.
ไม้ขี้ซุขี้ฮุงเลยชัวร์ยา Because of about the food you have dinner yet ทุกคน ก็ใส่เสื้อตัวนี้ มาอีก อากาศเย็น I talk to people ไปวิ่งไป ไปละวิ่งไปหาลูกละ วิ่งไปหาลูกสาวละ เฮ้ยเปลี่ยนดิ ไปหาลูกนั่งนั่งนั่งไปละ โอ้ไม่คนเพียนดี แดดเริ่มออกละ โอ้คนก็ ว่ายน้ำกัน นี่คุยกับเพื่อนเขาเออทุกคนร้านอาหารเต็มเลยเนี่ย นะตรงนี้แต่แต่ว่าจอยจะเดินไปฝั่งนู้นยังไม่เคยไปกินฝั่งนู้นเลย ก็จะเดินไปกินรอให้พี่แอนดี้ลงมาก่อนพี่แอนดี้ขึ้นไปโรงแรม นางไปโรงแรม ไปเปลี่ยนเสื้อผ้านางไปว่ายน้ำไง เรือ ตรงนู้นคนก็เริ่มเยอะทุกคนเห็นไหมคนเริ่มเยอะซอยนั้นอะ ลมแรงแรง รอพี่แอนดี้อยู่อันนี้เขาก็จะมีอะไรร้องเพลงอะไรไม่รู้เนี่ยเมื่อคืนไม่ได้ร้องมัน นะหยุดหนึ่งวันหนึ่งคืนไม่ได้ร้องคืนนี้ก็จะร้องต่ออีก ก็จะมีโชว์อ่ะทุกคน นะมีโชว์ทุกปีแล้วแหละ แต่ปีนี้ไม่มีเอออะไรนะคล้ายๆ Christmas market อะเพื่อนๆนะ เออเขาไม่ทะไม่ไม่ขายอะไรเลยช่วงนี้ คิดมง Christmas market นี่ไม่มีปีนี้นะ ทุกทีมีตั้งแผงละ ปีนี้ไม่มี มาละ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าลงมาแล้วทุกคน มาแล้วสามี หนาวเด้อ เออ มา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  ลีลา อืม นี่มาร้านตรงนี้กันทุกคน สั่งหลายคน พอลูกเขา
Oh, over here.
มาแล้วทุกคน What is it?
Thanks.
ของเพียนดี้เบียร์ ของน้องไม้อันนี้ของค่อยน้ำเปล่าค่ะ
Is that?
What's the ไม
Ooh,
You don't know.
see.
You don't know.
Oh, I think it's garlic.
Garlic. Olives, tomatoes, mm. Canned tomato.
Can I steal one?
Yeah. มอง น้องไม้ทำให้ พ่อเขาก็กินแต่ไอ้นุ่น แซ่บไหม ก็
I didn't know you ordered them.
ไป order.
That was quick.
Order everything กิน mussel.
Um, mm.
พี่แอนดี้กินหอยดิ พี่แอนดี้กินหอยเพื่อนๆ olive ด้วย ถ้าอยู่อังกฤษไม่กินนะ ไม่มากินหอยตรงเนี้ยนาง
No, I've just eaten an olive as well, which is
อืม
unlike me.
แต่ถ้ามากินแบบนี้นางกินอยู่แต่ว่าถ้าบ้านอยู่อังกฤษนางไม่กินเพื่อนๆนะสามี
Mm. It was alright.
จอยอ่ะ
I'll wait another four years till I have another.
โอเค นี่วันนี้อะ seafood day เพื่อนๆเอ้ยกินกันซีแต่ซีฟู้ดทั้งนั้น
These bits round here,
The lime, the lemon.
Yeah.
See these bits round the sides here?
นั่นนะเขาอะ อืม เพื่อนที่ชอบ
There you go, look. You can have prawns with heads on them, look.
เออ เอ อ
Yeah, you can have the prawns.
Why you why you not want it?
I just I can't be bothered to open them.
ลูกสาวกับผัวไม่กินกุ้งนะคะ เพราะว่า เขาขี้เกียจ
But that just falls away, guys.
แกะอะไรนะ
That just falls away from bone.
เออ เขาไม่กินนะคะ เราก็เลยต้องเอาหมดเลย You not squid อ่ะ lemon นั้นเด
I've got squid on there.
อ่ะไป อืมของพี่แอนดี้นะคุณนะโอ้โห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  โอ้หมดละทุกคน กินกันวันนี้อร่อยไหมแอนดี้
Mm-hmm.
เอออร่อยไหมอร่อยก็ดูพี่แอนดี้อะ เลียมือใหญ่เลย โอ้ยหนาวเพื่อนๆเอ้ย กินข้าวเสร็จก็พากันขึ้นมาเนี่ยจ้ะ มาบนห้อง อากาศเย็นมาก โอเค ทุกคนยังไงจอก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย